เฟดส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว ตลาดหุ้นเอเชียร่วงระนาว โดยเฉพาะหุ้นเทค คริปโตเคอเรนซีโดนเท บิตคอยน์ร่วงสู่ 43,000 เหรียญสหรัฐ แต่หุ้นแบงก์และหุ้นพลังงานยังยืนอยู่ได้ มันเป็นเพราะอะไร Federal Reserve เนี่ยอยู่ๆก็ส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยทันที แล้วมันก็ทำให้หุ้นทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ก็เทกระจาดตกกระจาย โดยเฉพาะหุ้นเทคในตลาด เอเชีย หรือว่าพวกคริปโตเนี่ยตอนนี้ก็เทกระจาดกัน เพราะว่าพอ Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยขึ้นแบบรวดเร็วนะ สัญญาณเงินเฟ้อเนี่ยมันค่อนข้างเร็วและรุนแรง Hyper inflation เนี่ยมันมาแน่ สังเกตได้จากราคาเชื้อเพลิง ราคาน้ำมันแก๊สถ่านหินตอนนี้ พุ่งจนบางประเทศเนี่ยอย่างคาซัคสถานเนี่ยตอนนี้เขาก็ประท้วงกันใช่ไหมเริ่มส่งผลแล้วว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมาแน่ แล้วผลกระทบเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ เชื้อเพลิง จะเป็นราคาอาหาร ราคา วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มถีบตัว เริ่มเห็นแล้วทั้งโลก อย่างธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเขาก็มีอิทธิพลมากกับ ตลาดทุนทั่วโลก เพราะว่าเขาขยับทีเนี่ย เหมือน กองทุนหรือว่า Fund Manager ทั่วโลกเนี่ยก็ต้องมาดูพวก Federal Reserve ดูว่าเขาจะอัดฉีดเงิน หรือว่าเขาจะ ขึ้นดอกเบี้ย รอบนี้เนี่ยก็เหมือนกับส่งสัญญาณมาว่าจะขึ้นดอกเบี้ยทันที และรวดเร็วผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเจอโรมพาวเวล ก็ประกาศทันทีว่าจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะลดเงินเฟ้อ เนี่ยผลก็ทำให้ ตลาดหุ้นโดยเฉพาะเทคโนโลยีทั่วโลกเนี่ยมัน ลงกันกระจาย หรือว่าคริปโตเนี่ยกรณีก็โดนเทหนัก มันเป็นเพราะอะไร เพราะว่า เหมือนกับ พอขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ เขาก็จะดูหลักๆที่ 10 ปี ของ bond yield ใช่ไหมถ้าเกิด bond yield มันสูงขึ้น เงินฝากของประเทศต่างๆ ทั่วโลกเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะฝากในพวกธนาคาร หรือว่าพวกพันธบัตรรัฐบาล อาจจะไปลงทุนในตลาดหุ้นบ้าง อย่าง กองทุนเกษียณของสหรัฐเนี่ยก็เป็นกองทุนที่ใหญ่เกือบที่สุดในโลกนะมันมี sovereign ของสิงคโปร์ เทมาเซกกองทุน บำเหน็จบำนาญพวกอะไรพวกนี้ พอ เฟดส่งสัญญาณมาว่า จะขึ้นดอกเบี้ย ขึ้นดอกเบี้ยในอะไรพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าในบอนด์ตลาดตราสารหนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เม็ดเงินมันก็ต้องออกจากสินทรัพย์เสี่ยง ไปสู่ สินทรัพย์ที่ปลอดภัย ก็คือการลดเงินเฟ้อด้วยอีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดหุ้น โดยเฉพาะเทคโนโลยีเนี่ยต้องเป็น tech ก่อนเลยนะเพราะว่า tech เนี่ยมันเป็น อุตสาหกรรมที่ยังไม่ค่อยมีกำไรเท่าไหร่ PE เหมือนกับ PE ratio เนี่ยมันค่อนข้างสูง PE ก็คือ price earning ราคาสูงมาก tech เนี่ยส่วนใหญ่จะสูงมาก ก็จะโดนเช็คบิลก่อนเลย หรือว่าอย่างคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ มันก็เป็นการซื้ออนาคตใช่ไหม มันก็มีเป็นก็จริงๆคริปโตมันก็เป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงเกือบที่สุดแล้ว ก็เม็ดเงินมันก็ต้องออกจากสินทรัพย์เสี่ยง เข้าไปสู่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยอย่าง พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐใช่ไหมทุกคนก็คิดว่ารัฐบาลสหรัฐมันคงไม่ล้ม คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นหน่วยลงทุนคนหนึ่งใช่ไหม คือในมุมมองผมเนี่ยผมก็มองว่าเราก็จัดพอร์ตลงทุนนะ เราก็ ลงทุนในความเสี่ยงที่เรารับได้ใช่ไหมเราก็มีพอร์ตคริปโตหรือว่าเรามีพอร์ตหุ้นเราทองด้วยหรือว่าเราซื้ออสังหา หรือว่าเราฝากเงิน ในธนาคารซึ่งตอนนี้ฝากเงินมันค่อนข้างจะแทบจะได้ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรแล้ว เรามามองนักลงทุนสถาบันนักลงทุนสถาบันซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่นักลงทุนสถาบันหรือว่าต่างชาตินักลงทุนต่างประเทศเนี่ยซึ่งเป็นผู้เล่นรายใหญ่ของตลาดทุนไทย ตลาดทุนจริงๆทั่วโลกด้วยแหละทั่วโลก พอผลตอบแทนทางด้านพันธบัตร ใช่ไหม10 ปีเนี่ยมันสูงขึ้นแน่นอนเงินเม็ดเงินขนาดเป็นล้านล้านขนาดนั้นเนี่ยแทนที่เขาจะเอาเข้ามาในหุ้นเขาก็ อยู่ในพันธบัตรรัฐบาลซึ่งมัน safe กว่า ซึ่งเม็ดเงินขนาดนั้นเนี่ยการเคลื่อนย้ายของทุนเนี่ยมัน เขาก็ไม่จำเป็นมันก็คือการ adjust ระหว่าง risk and return นั่นแหละก็คือความเสี่ยงกับผลตอบแทนพวกสาย finance ที่เขาเรียนกันมาเนี่ย พันธบัตรรัฐบาลส่วนใหญ่เป็นความเสี่ยงเป็นศูนย์โดยเฉพาะรัฐบาลอเมริกาซึ่งตอนนั้นก็ยังคิดว่ายังความเสี่ยงยังต่ำอยู่นะพอมันให้ return เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพวกนี้มันก็ เม็ดเงินในพวกกองทุน retire อะไรเงี้ยก็ จะต้องมาฝากมากขึ้นก็คือเหมือนกับเช็คบิลตลาดทุนนั่นแหละ เริ่มขายความเสี่ยง วันนี้แรงแต่พรุ่งนี้อาจจะเบาลงเพราะว่าจริงๆเนี่ยหลักๆคือเรามาดูจุดมุ่งหมายของเฟดของธนาคารกลางใช่ไหมเขาต้องการแก้ปัญหาเงินเฟ้อ เพราะตอนนี้ สัญญาณเงินเฟ้อมันมาจริงๆมันจะแทบจะทุกประเทศแล้วมั้ง ทั้งแทบจะทุกสินค้าแทบจะทุกวัต ไม่แค่เชื้อเพลิงใช่ไหมตอนนี้อาหารด้วยราคาอย่างบ้านเราราคาหมูด้วยใช่ไหม วัตถุดิบพวกกากถั่วเหลืองวัตถุดิบเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้โควิดเนี่ยมันกระทบ supply chain ทุกอย่าง เงินเฟ้อเนี่ยมันมาแน่ แล้วไอ้ตัวที่เร่งเงินเฟ้อจริงๆในของอเมริกาเนี่ยอย่างโจไบเดนเนี่ยเขาก็ไป เพิ่ม เขาเพิ่มเงินขั้นต่ำอัตราขั้นต่ำเป็น15เหรียญใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เร่งเงินเฟ้อ คือต่อให้คุณ ขึ้นรายได้รายวันแต่แน่นอนพวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้มันต้องขึ้นตามอาจจะขึ้นสูงกว่าด้วยซ้ำ
อืม สัดส่วนมันวิ่งตามไม่ทัน
ใช่ใช่เหมือนกับบางรัฐบาลที่บอกจะเพิ่มจะขึ้นเงินค่าแรงขั้นต่ำเป็น400บาทแต่คุณก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆเนี่ยราคาสินค้าราคาข้าวแกงเนี่ยมันขึ้นไปก่อนแล้ว อเมริกาเนี่ยเขาก็เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ ผู้นำเข้ารายใหญ่ของประเทศไทยอย่างของไทยเนี่ยไทยส่งออกรายใหญ่ ที่ตลาดอเมริกา เริ่มเห็นใช่ไหมว่าที่เราส่งออกได้ดีอ่ะเพราะว่าค่าเงินเราค่อนข้างถูกเพราะว่าเราไม่มี ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีด้านการท่องเที่ยว มันก็ทำให้ค่าเงินบาทถูก เมื่อค่าเงินบาทต่ำเนี่ยส่งออกเราทำได้ดี แต่พอมีเงินเฟ้อมาเนี่ย มันก็เริ่มส่งผล กลายเป็นสินค้าเริ่มแพงขึ้น ของเราอาจจะส่งออกได้เยอะแต่อย่าลืมว่าเรานำเข้าเชื้อเพลิงเรานำเข้าแก๊สเรานำเข้าน้ำมันเราก็ต้องซื้อแพง คราวนี้ต้นทุนทุกอย่าง ของการดำเนินชีวิตเนี่ยมันก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นเนี่ยเรานำเข้า อย่าง เรานำเข้ากากถั่วเหลืองใช่ไหมจากจีนหรือว่า บางประเทศเมื่อต้นทุนสูงขึ้นเนี่ยราคาหมูก็สูงขึ้นแถมยังมีโรคระบาดอีกต่างหาก อันนี้คือทำไมราคาหมูมันถึงขึ้นไปเป็นเกือบเท่า ปีนี้ก็น่าจะคิดว่าน่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะของเราเนี่ยเศรษฐกิจเราขึ้นกับต่างชาติมาก แล้วเกิดโอไมครอนเนี่ยตอนแรกทำท่าว่าจะดีแต่ถ้าเกิดการระบาด เราก็ต้องเร่งฉีดวัคซีนแต่เราก็ไม่ควรปิดประเทศถ้าเราปิดประเทศนี้ก็ไม่ไหวอีก เราก็เหนื่อยหน่อยอ่ะ เพราะว่า เรื่องท่องเที่ยวก็ยังไม่ฟื้น เรื่องการลงทุนจากต่างประเทศก็ยังไม่ฟื้น แล้วเรานำเข้าเชื้อเพลิงเรานำเข้าน้ำมันก็ตอนนี้ค่อนข้างแพง แต่ตอนนี้ที่เห็นชัดๆคือรัฐบาลพยายามจะใช้จ่าย โดยการ ก่อสร้างใช่ไหมมีโปรเจกต์รัฐบาลโปรเจกต์ของกระทรวงคมนาคม ก็เริ่มเห็นว่าคือรัฐบาลก็ใช้จ่ายตัวเองมากขึ้น แล้วก็ต้องคุมหนี้ครัวเรือนอีก คนก็เริ่มเป็นหนี้มากขึ้น ต้องทำไงให้ พวกหนี้พวกนี้มันอยู่ในระบบ เพราะว่าหนี้นอกระบบเนี่ยมัน มันขูดรีดจริงๆ แล้วก็ดอกเบี้ยค่อนข้างสูง ก็เห็นชัดแหละว่าคนเป็นหนี้นอกระบบกันเยอะ มันก็เลยต้องมีไอ้ non bank ใช่ไหมธุรกิจแบบ non bank ตอนนี้ก็ค่อนข้างเฟื่องฟู เห็นหลายๆหลาย ๆ บริษัทนี่คือเปลี่ยนมาทำ เห็นตัวของไทยพาณิชย์เองเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปเป็น holding เพื่อจะลดแบบ regulation ของแบงก์ คือเห็นหลาย ๆ หลาย ๆ เจ้า อย่างleasing อะไรเงี้ย ก็คือเริ่มเห็นว่าธุรกิจมันค่อนข้างดีขึ้น เพราะว่าคนก็ต้องการใช้เงิน เอารถไปจำนำธุรกิจพวกนี้ก็เฟื่องฟู ช่วงนี้เฟื่องฟู แต่ก็มีความเสี่ยงสูงนะ เพราะว่าคนอาจจะเบี้ยวหนี้ขึ้นเยอะ เพราะว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างสูงสูงมาก เห็นว่า 70-80%แล้วมั้ง ถ้าคนตกงานหรือว่างานไม่มีทำ น่ากลัว คือปัญหาหลักของรัฐบาลนี้คือตอนนี้คือต้องสร้างงาน ต้องสร้างงานต้องทำยังไงให้ SME อยู่ได้ ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วว่า SME อยู่ไม่ค่อยได้ คือคนกระทบหนักจริงๆมันคือ SME ไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆ สายป่านยาวเขาอยู่ได้อยู่แล้ว แล้วเขาก็จริง ๆ เขาก็ take over market ด้วย แต่ผมดูแล้วก็มันก็เป็นทั่วโลกก็คือปัญหาหลักที่ท้าทายรัฐบาลก็คือตอนนี้คือปัญหาเรื่อง ปากท้องแล้วก็เรื่อง เศรษฐกิจนี่แหละ